สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน BAV HI-END Show สองพันยี่สิบห้า นะฮะวันนี้เป็นวันแรกนะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะได้มาพบกับผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะฮะมีหลาย ๆ แบรนด์เลยจากบริษัท Asavasopon นะครับวันนี้นะครับในห้อง Asavasopon นะครับมีจัดแบบไลฟ์สไตล์เนาะค
ใช่คืรับ
อ เข้ามาแบบสบายๆเดี๋ยวแนะนำครับคุณโจ้นะครับจากบริษัท Asavasopon ครับผม
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับผมคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับผมคุณโจ้ครับปีนี้เนี่ยคอนเซปต์ที่ Asavasopon นำมาโชว์ในงานนี้มีอะไรครับ
ครับ ได้เลยครับ วันนี้ที่เรานำมาก็จะมีเป็นเครื่องเสียงจากประเทศอังกฤษสองแบรนด์ด้วยกันครับ
ครับ ครับ
ก็คือจะมีของ Ruark Audio แล้วก็ของ
โร
Lithe Audio ซึ่งคอนเซปต์เนี่ยอาอาจจะมีทั้งจุดเหมือนและก็จุดต่าง
ครับ อืม
จุดที่เหมือนกันคือเขาเนี่ยเป็น product ที่มองเรื่องของการใช้งานในบ้านนะครับ แล้วก็รวมถึงสถานที่อื่นๆนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นพวกร้านกาแฟคาเฟ่นะครับ หรือว่าเป็นพวก store ต่างๆได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูว่าในความความที่เขามีความแตกต่างกันเนี่ยมันต่างกันอย่างไร
ครับ ได้ครับผมนะฮะ
นะครับ อ่ะเราอาจจะไปเริ่มกันที่แบรนด์ของ
เราเริ่ม
Ruark Audio ก่อนครับ
โรกก่อนครับผม
เพราะว่าเป็นอะไรที่น่าจะสะดุดตาในเรื่องของดีไซน์
เราออกเสียงว่าอะไรโรก
จริงๆแล้วเนี่ยเราเราสามารถที่จะออกเสียงได้สองแบบนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเอาให้ง่ายแล้วก็สะดวกก็จะออกว่าเป็น
มันออกยากเนาะ ครับ ฮะ
Ruark Audio
โรกโรกโอเคครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสำเนียงแบบเน้นแบบ straight หนักๆก็อาจจะเป็น
อืม
Ruark อย่างเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะหยันยานนิดนึงอาจจะออกเสียงลำบากก็
อ๋อโอเค อันนี้ <laughs> ครับโรก
ในในส่วนที่เราเรียกกันก็จะเป็นของ Ruark Audio ครับผม
Rock Audio ครับผม
โดยรุ่นที่เป็นไฮไลท์ตรงนี้นะครับจะเป็น
ครับ
Product ที่เรียกว่ารุ่น อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ ครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็น Product All in One แบบที่เรียกว่าเป็น High Res Audio
ครับ
อะไรก็ตามครับที่เราอยากจะเล่นในส่วนของการ Streaming นะครับ
ฮะ
format แพลตฟอร์มปัจจุบันเนี่ยมันรองรับทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
Tidal นะครับเรื่องของ
ครับ
Spotify
Spotify ครับ
นะฮะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการ connect ผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอเอ
ฮะ
อาร์ ซี
โอเค
นะครับ Optical หรือแม้กระทั่ง Phono
ครับ
นะครับ ผู้ใดที่เล่นเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็สามารถ connect ได้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงที่เน้นเรื่องของชิ้นเดียวจบครบทุกอย่าง
ครบถ้วนเลยเนาะเพราะว่ามี phono ด้วยมี phono เสร็จในตัว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็จะเป็นการรวมของสองโลกครับเข้าด้วยกันครับ
ครับ
โลกของ Analog โลกของดิจิทัล
อืม
อาจจะเน้นไปที่ดิจิทัลมากหน่อย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเรื่องของความจุดเด่นตรงที่ว่าใครที่ไม่อยากจะเล่นลำโพงแยกแยกแยกไม่อยากจะเป็น
อ่า
component ชิ้นๆนะครับ
ครับ
อยากเอาแบบมีไมค์ตัวเดียวจบแล้วก็หน้าตาให้มันสวยด้วย
อืมอืม
สามารถมองเป็นเครื่องแต่งบ้านได้ด้วยอะไรพวกนี้ครับ
สวยงามใช่ครับ อ่า
ก็จะเป็นรุ่น สี่หนึ่งศูนย์ ซึ่งอย่างรุ่นนี้นะครับ
ครับ
จะมีสองสี สีนี้จะเป็นสีที่เรียกว่า
อืม
light gray นะครับ จะเป็นเทาอ่อนๆก็จะ
Right Gray ครับ
match เข้าไปกับเอ่อเรียกว่าโทนต่างๆในบ้านได้ค่อนข้างง่าย
อืม
แล้วก็ตะแกรงด้านหน้าก็จะเป็นไม้วอลนัท
ครับ เป็นไม้ ครับอืม
ซึ่งจะเป็นการทำ slope นะครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่างานเขาค่อนข้างละเอียดเป็นงานคราฟต์มือนะครับพวกนี้นะครับ
อ๋อ โอเคครับอืม
ก็เป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งในงาน
ก็ ก็คือแบบอย่างรุ่นใหม่ๆเนี่ยเอาง่ายว่าถ้ายังไม่ได้
ครับ
เล่นเอ้ยเล่นเครื่องเสียงจริงจังแต่อยากได้ที่ครบชุดแล้วก็อยากเล่น
ครับ
turn ด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวนี้เหมาะเลยอะเพราะผมเห็นนะมีมี
ครับ
phono เราเอา turn สวยๆมาต่อนะฮะหรือว่าเรามีเพลงอยู่ใน
ครับ
ยู เอส บี
ครับ
แล้วก็มาเสียบเล่นได้เลยโอ้
ได้ครับยู เอส บี เขาก็เอ่อรองรับนะเป็น Type C
อ๋อครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็อะไรที่เราเล่นผ่าน ยู เอส บี หรือว่าบางคนอาจจะเก็บเพลงความละเอียดสูงในเอ่อ
ครับ
external hard drive ก็สามารถ
อ่า ตรงนี้ได้เลย
รันเข้ามาได้เลย
อันนี้ครบถ้วนเลยนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ
ราคาดีด้วยนะคุณผู้ชมครับ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทนะครับ
ครับครับราคาไม่น่าตกใจมากนะครับ
ครับผมนะฮะโอเค
ถัดมาทางนี้ครับก็จะเป็นเรียกว่าการย่อส่วนลงมานะครับจากรุ่นที่เป็นรุ่น
อ่าฮะ ครับ
All in One High Res ของเราเนี่ยก็จะขยับลงมานะครับในส่วนที่เรียกว่าสามารถเข้าถึงได้ในในการใช้งานประจำวัน
อือฮึ ครับ
นะครับรวมถึงราคาน่ารักมากด้วยนะครับนี่คือรุ่นที่เรียกว่า
ฮะฮะ
อาร์ สอง หรือ อาร์ ทูนั่นเองนะครับซึ่งรุ่น
อาทู
อาร์ ทู เนี่ยจะมีอยู่ สอง สีด้วยกันก็คือสีเอสเปรสโซ่เนี่ยพอดีไฟตบลงมาก็จะเห็นว่าจริงๆ
เอสเปรสโซ่
หลายคนชอบนึกว่าเป็นสีดำ
อ่า
แต่จริงๆไม่ใช่นะเนี่ยพอไฟลงมาเราจะเห็นเนื้อสีเขาเป็นสีน้ำตาลเหมือนกาแฟคั่วนะฮะ
น้ำตาลเหรอครับ ครับ อืมครับผม
ก็เลยสีเรียกว่าเป็นสีเอสเปรสโซ่ซึ่งจะ
เอสเปรสโซ่
match มากับไม้ที่เป็นวอลนัท
ครับอืม
นะครับอีกสีหนึ่งนะครับ อาร์ ทู นะครับก็จะเป็นสี light cream
เวิร์กอ้าวไรครีม
นะครับแต่ว่าไม้จะคนละแบบนะครับเพราะพอเป็น
ครับ
light cream ปุ๊บเขาก็จะ match มากับไม้ ash
อ๋อโอเคสีจะอ่อนลง
นั่นเองนะครับ ใช่ อันเนี้ยก็จะรองรับการใช้งานที่เน้นสตรีมมิ่งเป็นหลักเลย
ครับ
นะครับคนที่เน้น Bluetooth เน้น Wi-Fi เน้น
อืม
Internet Radio Podcast
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมี ยู เอส บี บ้างนะครับก็จะเหมาะกับรุ่น
อืมอืม
อาร์ ทูนี้
อาทูโนครับผม
นะครับ
เอออันนี้อันนี้ก็น่ารักนะครับ
ใช่ อาร์ ทู เป็นเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งเพราะว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยอาจจะมี
ครับ
สอง เหตุผลร่วมกันคือ หนึ่งชอบเสียงคือ
อืม
สอง ชอบดีไซน์
อ่า
แล้วก็ สาม ตบด้วยราคาน่ารักนะครับตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับนะครับสามารถมาเลือกชมกันได้
ราคาครับผม ครับ ครับคุณผู้ชมครับสองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมครับ
เท่านั้นเองนะครับส่วนคนที่ชอบในดีไซน์นะครับของ อาร์ทู
อ่า
แต่ว่าพื้นที่มันจำกัดมากเช่นเนี่ยตัวอย่างเลยครับโต๊ะหัวเตียงพอดีเราใช้ห้องของโรงแรมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้เอา
อ่า โอ้โห ครับครับ
Product เนี่ยที่
อ่า
มันถูกสร้างมาเพื่อวางในเนื้อที่ที่จำกัดบน
ครับ
space อย่างเงี้ยครับหัวหัวเตียงเนี่ยมันเราอาจจะวางอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแค่อาจจะมือถือหรือว่าหนังสงหนังสืออะไรก็จะเต็มแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาอย่าง
ฮะ ครับอือฮึ ครับ
อาร์ ทู เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้ใหญ่แต่ว่าพอมาวางอย่างนี้มันก็ยังดู
ก็ยัง มันก็ยังใหญ่ดูใช่ไหมครับอืม
ล้นๆไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ย Ruark เขาก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราทำรุ่นนี้ให้มันเล็กลงได้ไหมมันก็เลยกลายเป็นที่มาของรุ่น
อ่า
อาร์ วัน เอส
โอ้
นะครับ อาร์ วัน เอส ก็คือเหมือนกับเป็นเป็นเอา อาร์ทูผ่าครึ่ง
อาทูย่อส่วน
นะครับลำโพงจะเหลือ หนึ่ง ตัวเพื่อให้มัน compact นะครับแต่ว่าคุณสมบัติความสามารถอะไรที่
ครับ อืม
อาร์ ทู ทำได้ อาร์ วัน เอส ทำได้เหมือนกันเลย
เหมือนกันโอ้ครับ
นะครับแล้วก็มาในในในงาน บี เอ วี ครั้งนี้เราเปิดตัวสีใหม่เพราะว่าปกติ
ฮะ
อาร์ วัน เอส จะมีเฉพาะสี Light Gray อย่างเดียว
ครับ
แต่ว่าในงานนะครับจะมีสีอันนี้เรียกว่าสี charcoal
Charcoal โอเคเกือบดำ
เกือบดำครับเกือบดำเกือบดำสนิทแต่ก็เรียกว่าเป็นเป็นโทนที่เข้มนะครับใครที่ชอบแบบเนี่ยโทนเข้มๆแบบนี้ครับวางเข้าไปก็จะดูกลืนๆในทางกลับกันมีคนชอบเข้มก็ต้องมีคนชอบสว่างเพราะฉะนั้นอันนี้สีเดียวกันเป็นแฝดน้อง
ได้ ครับ อืม ครับ อ่า
ของชาวของ
light cream
Light Cream ใช่ ครับก็มาในครั้งแรกที่
light cream
อาร์ วัน เอส มีสี Light Cream ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ อืม
ก็เหมาะครับไข่พื้นที่เล็กๆ
ครับเออ
หัวเตียงในครัว
ดีเลยฮะใช่ครับ
ครับครับ ส่วนตัวหัวมุมนั้นน่าจะคุ้นๆนะครับว่าเป็นตัวที่ best seller ของทางแบรนด์ Ruark อยู่แล้วก็คือ
ครับ
รุ่น อาร์ ทรี เอส หรืออาร์สาม
อืม
นั่นเอง จุดเด่นที่แตกต่างไปก็คือว่าเขา ยังคำนึงถึงคนที่ยังเล่นซีดีอยู่นะครับ
ยังเล่นซีดีอยู่ครับ
ซี ดี เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ เรียกว่าฮอตฮิตเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้หายไปไหน มันยังอยู่ในคอลเลกชันของ
ใช่ครับ อืม
เราเราท่านๆอยู่อีกหลายคนนะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายังคงอยากจะสลับอารมณ์มาเล่น ซี ดี ด้วยเนี่ย เครื่องที่มันไม่ได้มี ซี ดี built in ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับ
ครับ
ซี ดี ก็อยากเล่นสตรีมมิ่งก็อยากที่จะใช้งานประจำวันก็คงจะต้องเป็น
ก็อยากได้ <laughs> ก็ต้องอาร์สามเอส
ใช่ครับผมนะฮะก็คือเป็นรุ่นนี้นะครับ
ใช่ครับ โอ้ นี่นี่หมายถึงว่าครอบคลุมความต้องการ
ใช่ครับ
คือครบเลยนะหรือว่าคนคนเดียวเนี่ยจะซื้อหลายรุ่นก็ได้นะฮะในในห้องนอนห้องนั่งเล่นนะฮะฟังซีดีได้หมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ครับ ครับเพราะว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกตัวเดียวสำหรับทั้งบ้านในบ้านนะมีหลายมุมอย่างห้องห้องนอนหัวนอนก็อาจจะเป็นตัวนี้
เพราะ มีตัวเออใช่ครับ มันในมุมใช่ครับ ครับ
นะครับจุดที่เราฟังร่วมกันแชร์ร่วมกันในในบ้านเป็นหลักนะครับก็อาจจะเป็นอ่าอย่างรุ่น
นะฮะ ครับ
R อาร์ สาม เอส หรือว่าเป็น
หรือว่าตัวใหญ่
ตัว High Res ก็ได้แล้วก็
ครับผม
ในมุมอื่นๆของบ้านที่เรียกว่าไม่ใหญ่นักแต่ก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปก็อย่างรุ่น
นะฮะ ครับ
อาร์ ทู นะครับสีพวกนี้ก็สามารถ
อืม
match เข้าไปได้
ครับผม
เราเห็นแบบที่รวมชิ้นมาละเยอะแล้วคราวนี้ถ้าเกิดแฟนๆที่เป็นแฟนไฮไฟแบบสไตล์แยกชิ้นคือยังไงก็ตาม
ครับ เอา มีแยกชิ้นด้วยอ๋อ โอเคครับ
คุ้นคุ้นมือแบบเอออยากเล่นลำโพงแยกอยากจัดลำโพงอ่าอยากจะจัดแบบ
<laughs> อ่า ครับ
sweet spot นะฮะแล้วก็เป็น
อื ม
component แบบ
ครับ
ชิ้นเดี่ยวๆอย่างเงี้ย
อืมฮึ
Ruark เองเขาก็มีตัวหนึ่ง system ที่ออกแบบมาเพื่อเอาใจคนที่ชอบสไตล์ที่เป็น
ครับ
component แยกชิ้น
อ่า
นะครับก็จะเป็นรุ่นที่เราเรียกว่า หกหนึ่งศูนย์ นะครับ
หกหนึ่งศูนย์
Ruark หกหนึ่งศูนย์ ก็จะมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยครับหนึ่งชิ้น
ครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นขายแยก
เราขายแยกหมดเลยครับ
เป็นเป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเลย
แต่ว่ามันมันถูกดีไซน์ตั้งต้นให้รวมรวมเป็นเซตได้
รวมกันเป็นเซตอ๋อครับ
พอรวมเป็นเซตได้ก็จะมีความเข้ากันเพราะว่าเขาคิดรวมกันมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ใช่ ครับผมนะฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อ่าสมมุติว่าอ่ามีลำโพง
อืม
bookshelf ดีๆอยู่แล้วแต่ก็ยังขาดพวกเครื่องที่มันทันสมัย
อืม
แล้วก็อยากจะได้สไตล์ที่เป็นของ
ครับ
Ruark เนี่ยอาจจะเคยเล่นพวกนี้มาก่อนแล้วคุ้นมือแล้ว
ครับ ฮะฮะ
ก็ไม่ต้องปรับตัวเยอะก็คือมาซื้อเป็นหกหนึ่งศูนย์
ตัวนี้อืมครับ
ได้เลยเขาก็จะมาพร้อมกับตัวสายลำโพงอย่างดีแถมให้แล้วก็
อ๋อ
มีรีโมทแบบที่
อ๋อเท่มากเลย
เหมือนเหมือนยกตัวนี้ออกมาเลยฮะตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็นรีโมทที่เป็นสไตล์
ใช่ครับ
Roto Dial
Roto Dial ครับ
Roto Dial Roto ก็มาจากคำว่า rotate ที่หมุนไปหมุนมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
หมุนหมุนใช่ไหมฮะครับผม
Ruark นี่มันดีอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมคือถ้าเกิดเราเล่นเป็นรุ่นหนึ่งแล้วนะ
ฮะ
เวลาเราขยับไปเล่นรุ่นไหนมันเหมือนกันหมดเลยสไตล์การ control มันไม่ต้องปรับตัวเลย
เหมือนกันแบบอ่า ครับ ครับ
นะครับนี่ก็เป็นอะไรที่เป็นบลูทูธนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถอยู่ในระยะไกลแล้วก็ control ได้แล้วก็ตัวนี้สามารถชาร์จได้
อืม อ๋อสั่งได้ครับ ครับผม
นะครับชาร์จผ่านตัวนี้ได้เลยนะฮะ
อืม
ส่วนลำโพงเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเรียกว่า Ruark Saber R นะครับ
เซอร์อาครับ
Saber R จะเป็นลำโพงสองทางครับผมก็คลาสสิกสไตล์อังกฤษครับ
ครับ อ๋อสวยเลย
นะฮะก็จะเป็นลำโพงสองทางที่ให้เสียงสไตล์ที่เรียกว่ามีความคมชัดนะครับแล้วก็
ครับ
ละเมียดละไมนะครับ ฟังแล้วก็ไม่ได้บาดหูไม่ได้อะไรเลย
ครับ
แล้วก็เป็นความกลมกล่อมนะในสไตล์ของ
อืม
Ruark เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องอยู่แล้วมีตัวสตรีมเมอร์หรือว่ามี streaming amp ดีๆอยู่แล้วก็จะมา
ครับ
เพิ่มตัวลำโพงก็ได้ หรือในทางกลับกันก็อาจจะเรียกว่าถ้าเกิดมีลำโพงอยู่แล้วจะมาเพิ่มตัว
อืม ครับ
amp ก็ได้ แต่ถ้าดีที่สุดคือจัดไปหมดเลยครับ
เอ้ยแต่ที่ผมสนใจคือไอ้นี่อะน่ารักมากเลยคุณผู้ชมทายไม่ถูกเลยว่ามันคืออะไร
ครับ อ่าโอเคหน้าตาเนี่ย
อ่า <laughs> ใช่ไหม
หน้าตานี้
ทีแรกผมนึกว่าเป็นสตรีมเมอร์นะ
อ่าโอเคครับโอเคเฉลยเลยแล้วกันนะครับ
<laughs> เออเออ
เพราะว่าอย่างตัวนี้นะก็เป็นอ่าเป็นสตรีมมิ่งที่ครบครันอยู่แล้วนะครับมีแอมป์เจ็ดสิบห้า
ครับ อืม
วัตต์ในตัวอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกครับ
ครับ
เราอาจจะยังถวิลหาสิ่งนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
นะฮะถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเล่นนะครับ ก็สามารถที่จะเล่น
ว้าเท่มาก
ซี ดี ได้มันคือใช่ครับ มันคือ Drive ซี ดี นั่นเอง เป็น Drive ซี ดี ROM นะครับของอาทาง Ruark ที่ดีไซน์มาเข้าคู่กันเพราะฉะนั้น
แล้วเราสามารถเอาไปใช้กับเครื่องอื่นได้ไหมครับ
เอ่ออาจจะมีอาจจะมีต้องต้องดูก่อนนะครับว่าเครื่องนั้นๆเนี่ยเป็นเครื่องที่ออกแบบมาให้สามารถใช้งานร่วมกับตัวนี้ได้หรือเปล่า
ฮะ
เอาเอาเอาในแบรนด์ Ruark ก่อนแล้วกัน
คือคือคือเขาเขาจะไม่ใช่เป็น ซี ดี player ทั่วๆไปที่มี Analog out ใช่อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ มันมันเป็นเหมือนกับเป็น ซี ดี ROM ครับเป็น
อ๋อเป็นซี
ซี ดี ROM เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีช่องอื่นนอกจากตัว
ดี-ROM ครับ
Type C
อ๋อ Type C อ๋อครับ
นะครับมันจะมีแค่นี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นแค่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อโอเคเข้าใจ
Type C เนี่ยมันจะต้องตัวที่เราไปต่อด้วยเนี่ยมันจะต้องทำหน้าที่หนึ่งก็คือต้องจ่ายไฟออกมาเลี้ยงเขาได้
ก็คือ เป็น ครับ
แล้วก็รับ digital output จากตัวนี้กลับเข้าไป
Output ก็คือเขาเขาก็ไม่มี DAC ในตัวใช่ไหมฮะ
ตัวนี้อ่าใช่ครับเอาปล่อยเป็นดิจิตอลใช่เป็น transport ครับออกมาแล้วก็มาเข้า
เขาเขาเป็น transport ใช่อ๋อโอเค
DAC ในนี้ได้เลย
ครับอืมฮะ
แล้วก็อย่างรุ่นอื่นๆที่เราสามารถที่จะเล่นด้วยได้ก็อย่างเช่นรุ่น
ก็คือตัวโน้น
อาร์ สี่ หนึ่งศูนย์
อ๋อก็คืออย่างตัวใหญ่นั้นถ้าเราอยากเล่นซีดีแล้วก็อันนี้
อ่า ใช่
add เข้าไปได้
ต่อไปได้เลยครับผมในราคาอันนี้ก็ราคาไม่แรงนะครับประมาณหมื่นหนึ่งพันหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นต้นๆเอง
โอ้ โอ้ราคาหมื่นต้นๆเองใช่ครับ ครับอุ้ย
แล้วก็ตัวนี้หนักอึกเลยนะครับคือเพราะว่าเขาเน้นเรื่องของความเสถียร
ครับ ใช่
แล้วก็ใช้อลูมิเนียมนะครับแล้วก็ยังไม่ลืมที่จะใช้
และ ดีไซน์ไง
ริ้วไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นวอลนัทนะครับ
ใช่ครับ เอออันนี้เท่เท่มากเลย
มันเงียบมากนะครับเวลามาทำงานเราแทบไม่ได้ยินเสียงเลย
ครับ อืม
นะครับอ่ะนี่แหละครับก็คือตัวที่เป็นรุ่นหกหนึ่งศูนย์
อันนี้ของ Rock ใช่ไหมฮะ
มี สอง สีนะครับสีนี้เป็น
ครับ
charcoal อีกสีหนึ่งจะเป็นสีวอลนัทถ้าเกิดใครชอบลายไม้จัดๆต้องถูกใจแน่ๆ
อือฮึ วอลนัท โอ้วอลนัทก็สวยครับ
นะครับ
ฮะ
ก็หมดหมดไปสำหรับแบรนด์ Ruark Audio
ไออ๋อนนนนอีก
นะครับ อ่าตัวนั้นก็อาจจะเดี๋ยวต้องรอนิดนึงแต่ว่าสามารถแนะนำก่อนได้ครับ
อีก อีกทีหนึ่งใช่ไหมโอเคครับ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ วัน นะครับ เอ็ม อาร์วัน
อ่า
จะเป็นตัว Bluetooth speaker ที่มีความสามารถขยายขึ้นไปอีก
ครับ
ไม่ใช่แค่ Bluetooth อย่างเดียว แต่ว่ามันรองรับ
อืม
optic ได้ นั่นแสดงว่ามันไปต่อกับทีวีก็ได้
อ๋อ
หรือว่าเป็นต่อกับพวกพวกสตรีมเมอร์ต่างๆก็ได้
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะรองรับเรื่องของตัว
อืม
Analog เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีอะไรที่เป็น Analog เราก็สามารถเอามา
ครับ
ใส่ Input เข้าไปให้เขาได้เลย ตัวนี้มันจะเป็น
อืม
Amp Class เอ บี นะครับซึ่งจะต่างจากตัวลำโพงบลูทูธทั่วๆไปที่ส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็น Class D แล้ว
ครับ ใช่ใช่ใช่ จะเป็นดี
แต่ว่า Brook เนี่ยเขาด้วยความว่าเขาก็ยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของน้ำเสียง
ใช่ครับ อ่า
อะไรที่มีผลกับเรื่องของเสียงในภาพรวมเขาก็พยายามจะใส่เข้าไปเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ถูกบีบเรื่องงบประมาณที่ฟิตมากจนเกินไป
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถยังใส่เรื่องของตัว Wood Veneer แท้เข้าไปได้นะครับ
ครับ อ่า
ใส่เรื่อง Amp Class
ใช่ใช่เออ
เอ บีแล้วก็ยังแยกเป็นเป็น Woofer กับ Tweeter
ครับ แล้วในในรุ่นอื่น
ครับ
ภาคแอมเป็น
ส่วนใหญ่จะเป็น เอ บี
เอ บี อ๋อครับผม
นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ที่เป็น Class D
อ๋อโอ้
ครับ เพราะว่าอาจจะเน้นเรื่องของการใช้กำลังที่ค่อนข้างเยอะนิดนึง
ข้างเยอะครับผม
ใช่ครับผม
อ๋อแต่ตัวอื่นนี่เป็น เอ บี
ส่วนใหญ่ครับเป็น
นี่เอ้ย
เอบี
ดีมากเลยชอบมากชอบมากนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ อ่ะ
อันนี้ก็คือคุณผู้ชมครับ อันนี้เห็นแล้วนะว่า อ่า Ruark เนี่ย ตอบโจทย์นะครับ
ครับ
ทุกๆการใช้งานเลย ไม่ว่าคุณจะ แนวไหนนะฮะ
ครับ
จะไลฟ์สไตล์หรือว่าจะเริ่มจะมาแบบชอบเป็นแยกชิ้นก็มีให้นะครับผม
อืม
โอเค นอกจาก Ruark แล้ว
Ruark เนี่ยถ้าเปรียบเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆก็คือเหมือนสิ่งที่เราอยากจะโชว์เขา
อือฮึ
อยากจะวาง
ครับ
อยากจะมองเห็น
อ่า
แต่มันก็จะมีลักษณะที่เราต้องการเสียงแต่เราไม่ต้องการจะมองเห็นมัน
อ๋อมี
เราต้องการจะฝัง เราต้องการจะซ่อน เราต้องการจะเรียกว่าให้มันหายกลืนหายไปในในบ้านของเราแต่ว่า
อ๋อครับ ครับ ครับ อืม
ช่วยส่งเสียงออกมาหน่อยได้ไหม
อ่าโอเค
มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากลำโพงที่เป็นสไตล์ลำโพงฝังฝ้าเพดานหรือว่า
ฟังกว่าครับอืม
ceiling speaker นั่นเองนะครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนำท่านผู้ชมมาทางนี้นะครับ
คุณคุณโจ้ครับปกติเนี่ย พวกลำโพงในลักษณะเนี้ย
ครับ ครับ
มันจะเหมือนเป็นลำโพงแบบไม่ได้เน้น sound quality ใช่เหมือนแบบฟังเพลินๆทั่วๆไป ถ้าถ้าทั่วๆไปที่อย่างที่เราคุ้นเคยอะไรเงี้ย
นั่นคือประสบการณ์ที่เราอาจจะหรือว่าเรียกว่า
อืม เคยผ่านมาครับ
ใช่มันก็เลยเป็นอาจจะเป็นภาพจำ
ครับครับ
นะครับว่าลำโพงเพดานก็คือลำโพงที่ติดเพื่อเป็น background ติดไปอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็มีความต้องการที่จะฟังเสียงที่ดี
อ่าใช่ ครับครับ
ความต้องการที่อยากให้มัน
อืม
จริงจังที่จริงมันทำได้อยู่ที่ว่าเราเราจะทำหรือเปล่าหรือว่ามีบริษัทไหนที่เห็น
ครับ ครับ
point ตรงนั้นหรือเปล่าว่าเออทำไมไม่มีใครทำลำโพงเพดานให้มันให้มันดีเหมือนกับลำโพงไฮไฟ
ครับ อ่า ครับ
แยกชิ้นเพราะว่าไม่ใช่ว่าพอต้องฝังฝ้าแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นโอ้โหอะไรที่เป็นแค่เสียงธรรมดาไม่ใช่
ใช่ใช่ อะไรกัน คือแค่ได้ยินเสียงก็พอไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแบรนด์ Lithe Audio เนี่ยเขาเกิดมาเพราะว่าเขาเห็นช่องว่างนะครับต่างๆของตลาดเยอะมาก
ครับ อืม ครับ
นะครับอะไรที่จริงๆมีคนอยากได้
อือฮึ
ไม่มีใครทำ
ครับ
นะครับเขาก็โดดเข้าไปทำแล้วก็วันนี้เนี่ย
อืมอืม
Lithe Audio เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่ถ้าเราดูใน Line of Product เขาเนี่ยเราจะพบว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีลำโพงเพดานให้เลือกมากที่สุดแบรนด์หนึ่งในโลกเลย
ครับ อืม ครับ
ไม่ได้เป็นเชิงปริมาณอย่างเดียวเป็นเชิงคุณภาพด้วย
ครับครับ คุณภาพฮะ
นะครับโดยวันนี้ที่ Asavasopon นำมา present ให้กับแฟนๆ
ครับ
บี เอ วี เนี่ยได้ดูก็คือมีทั้งหมดอาจจะเป็น
อืม
สี่ห้า รุ่นหลักๆนะครับ
ครับ
อ่ะเรามาดูฝั่งที่เป็นลำโพงเพดานก่อนก็ได้นะครับ
ครับผมอืม
การแบ่งนี้ง่ายมากเลยครับคือเราแบ่งออกมาเป็นลักษณะของตัวลำโพงที่ใช้บลูทูธ
สี
แล้วก็ใช้ Wi-Fi
อ๋อบลูทูธ Wi-Fi โอเคครับ
นะครับตัวไหนที่เป็นบลูทูธก็จะมีโลโก้บลูทูธบลูทูธบลูทูธแต่ว่าในความเหมือนกันของลำโพงบลูทูธมันก็มีความต่างเรื่องของไซส์กับวัสดุนิดหนึ่งนะครับ
อ่าครับ อืม ครับ
ถ้าตัวที่เป็นตัว basic สุดเนี่ย
อืม
ถ้านึกไม่ออกให้มาตัวนี้ก่อน เพราะนี่คือตัวเริ่มต้น และเป็นตัวที่เรียกว่าน่าจะเรียกว่าเข้าไปได้กับทุกบ้านเลยก็คือตัวนี้
ครับ
หกจุดห้า นิ้วนี่ครับ
อืม
หกจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นบลูทูธ
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น Qualcomm aptX ด้วยนะครับ แล้วก็มี Amplify นะครับ ที่มีกำลังขับอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์
โทษนะครับคุณโจ้หมายถึงว่าถ้าเราเอาตัวเนี้ยติดเพดานเข้าไปเนี่ย
อาร์ เอสต่อข้าง ครับ
เราสั่งเล่นเพลงได้เลยผ่านมือมือถือเราเลยป่ะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มแล้ว
ครับ เพราะว่าคำว่า all in one Bluetooth speaker ในในแบบ
ครับ
ceiling ก็คือเหมือนกับเราเรามีลำโพงบลูทูธข้างนอกนี่แหละครับเพียงแต่ว่าคราวนี้เขาเอา
อืม อ๋อครับ
Bluetooth กับ Amplify เนี่ย
ครับ
built in เข้าไป แล้วการ built in ของเขาเนี่ยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นแล้วก็
อืม
connect ได้เลย เพื่อนมาบ้านอยากจะฟังเพลงที่บ้าน
อ่า
ก็เพียงแค่เราก็ออกจากตัวการ connect ของเราให้เพื่อนต่อได้เลย
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นเงื่อนไขก็คือว่าลำโพงที่มีแอมในตัวเราจำเป็นจะต้องเดินไฟให้เขา
เดินไฟอ่า
เพราะฉะนั้นการเดินไฟก็ทำได้ สอง รูปแบบแบบแรกนะครับก็คือการเสียบด้วยปลั๊กนะครับแบบที่
ครับ อ่าครับ
สอง ก็คือการต่อด้วยเป็นระบบไฟ ซึ่งช่างไฟสามารถทำได้แล้วเพราะเขาจะมี power adapter ให้
อ่า
เราก็เดินไฟจากตัว circuit ออกมาแล้วก็มาเข้าที่ตัว
ครับ
power adapter แค่นั้นเองทำแค่ครั้งเดียว
อืม ครับ
ช่างไฟทั่วไปสามารถดูแลให้ได้นะครับ
อ่าครับอืม
แล้วด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยเขามองว่า คนอาจจะเริ่มต้นแค่ หนึ่งตัวก่อนนะครับหนึ่งตัวเนี่ยรับผิดชอบพื้นที่ได้โดยประมาณก็ประมาณสัก
หนึ่งตัวครับ
สิบหก ตารางเมตร
ครับอืม
นะครับก็นึกว่าก็ประมาณสักสี่คูณสี่อะไรประมาณนี้นะครับ
อ่า
ถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นเราสามารถจะขยายระบบจากเพดานลำโพงเพดานหนึ่งตัวเนี่ยให้เป็นลำโพงเพดานแบบคู่ก็ได้
ครับ
ถ้าเป็นแบบคู่เราก็จะได้
อืม
อีกลำโพงอีกข้างหนึ่งมา แต่ลำโพงอีกข้างที่มาเสริมเนี่ยเนื่องจากว่าแอมเนี่ยฝั่งนี้เขาเป็นแอมสเตอริโออยู่แล้ว
อืม ครับ
ลำโพงฝั่งนั้นไม่ต้องมีแอม
อ๋อ
มันเป็นลำโพง passive
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราสั่งเป็นแบบอ่ะอยากได้สองตัวเราจะได้แบบคู่ พอแบบคู่ก็จะมีฝั่งที่เป็น
อ่า
master
กับตัว ตัวลูกอ๋อครับผม
ตัวที่เป็น slave อ่าตัว slave นะครับ ก็คือจะเป็นตัว
อ๋อ
passive
ครับอืม
นะครับ ก็คือแต่ว่าลำโพงเหมือนกันเลย เสียงเสริงอะไรก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่าย ส่วนห้องที่เหมาะสมอย่างพวกนี้ครับ
อืม
ก็ด้วยความที่ว่าอันเนี้ยเขาจะเป็นถ้าสังเกตคุณผู้ชมสังเกตว่า
ครับ
ถ้าของ Light Audio เนี่ยกลุ่มไหนก็ตามที่ดอกกรวยนะครับ ตรงกรวยวูฟเฟอร์เนี่ยเป็นสีเหลืองนั่นแสดงว่าเขาไม่ได้มีสเปคเรื่องของการกันน้ำหรือกันความชื้น
แล้วอ่า ครับอืม
ห้องไหนที่เหมาะห้องนอนห้องรับแขกห้องทั่วๆไป
ก็คือภายในบ้าน
ได้หมดเลยนะครับ
ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามความต้องการเนี่ยอยากจะติดห้องน้ำนะครับ
อ่า
อ่าหรือว่าอยากจะไปในครัวหรือว่าอาจจะเป็นฝ้าที่ยื่นออกไปนอกบ้านมีโอกาสโดนสภาพแวดล้อมเนี่ย
ครับ ที่มันชื้นๆหน่อยใช่ไหมครับครับ
อันนี้น่าจะไม่เหมาะแล้วครับ
ครับ
ขอแนะนำให้ขยับขึ้นมาเป็นรุ่นที่เป็น ไอ พีสี่สิบสี่
พีซีซีอ๋อ
สังเกตง่ายดอกจะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีขาวนะครับ
ครับ สีขาวอ่า
อันนี้ก็คือทุกอย่างเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเราใส่ตัววัสดุที่เป็นกันน้ำแล้วก็กันความชื้นเข้าไปก็เลือกให้เหมาะสมเท่านั้นเองนะครับ
ครับ เข้าไปครับผมอืม อืม
ลำโพงเนี่ยเวลาเห็นเปลือยๆจริงๆ เพราะว่าเราอยากให้เห็นข้างในนะครับแต่ว่าจริงๆลำโพงทุกตัวมันก็จะมีหน้ากากของมันอย่างนี้หน้ากากปิดมาหน้ากากก็จะเป็นแม่เหล็ก
ครับแต่จริงๆมันจะ หน้ากากปิดไว้อ่า ครับ
นะก็จะสามารถปิดเข้าไปได้แบบนี้นะ
อื
นี่ครับ
อา
ก็สวยงามเรียบร้อยกลืนๆไปเลยนะครับพวกนี้ก็จะเป็น
ครับ
แอล อี ดี ที่แสดงสถานะ อย่างตอนนี้ไฟกระพริบนี่คือมันพร้อมเชื่อมต่อ
อ๋อครับ
นะครับถ้าเกิดว่าใครในห้องนี้อยากจะลอง Connect ก็เปิดบลูทูธขึ้นมาก็จะมองเห็นชื่อของเขาเลย
เปิดได้เลย อ๋อ ทันทีเลยใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น สอง ไซส์ที่มาตรฐาน
อืม
หกจุดห้า นี่คือไซส์มาตรฐาน
มาตรฐาน
แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราอยากได้ไซส์ที่มันเล็กลงนะครับอาจจะเป็นด้วยความที่ว่าห้องนั้นมันเล็กมาก
อืม
เช่นห้องแต่งตัว
ครับ
หรือบางครั้งเป็นเราไม่ได้พูดถึงบ้านอย่างเดียว เราพูดถึงโรงแรมหรือว่า
อา ครับ
รีสอร์ทที่จำเป็นต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะในการจัดลำโพงจำนวนมากเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่ามีความฟิตเรื่อง budget หรืออะไรพวกนี้ตัวนี้อาจจะชอบแต่ว่าอยากจะให้มันคุม
อืม
budget ง่ายขึ้น ก็อาจจะลดขนาดจาก หกจุดห้า
ก็เหลือจากสี่นิ้ว
มาเหลือ สี่นิ้ว
ครับ
นะครับ สี่ นิ้วเนี่ยก็จะเล็กลงแต่ว่าก็ยังคงให้น้ำเสียงที่ดีอยู่แล้วก็เขาก็เป็น
ครับ อือฮึ
ไอ พี สี่สิบสี่ มาเลยนะครับ เพราะว่าดอกสีฟ้าเนี่ยเป็นดอกที่สามารถกันน้ำและกันความชื้นได้อยู่แล้ว
อ๋อครับผม ครับ
นะครับสองอ่ะผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้อ่ะเลือกง่ายแล้วนะบลูทูธ
ครับ อาครับ
ส่วนบลูทูธเนี่ยเหมาะกับอะไร เหมาะกับห้องที่เป็นลักษณะโซนเดี่ยว
อืม
เพราะว่ามันเป็นการ connect แบบจากมือถือหรือจาก device ของเราเข้าไป
ใกล้ ๆ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราอยากจะเข้าสู่ระบบที่เรียกว่าเป็น multi room หรือ multi zone
อา ครับ
อยากจะควบคุมห้องนั้นห้องนี้เล่นแยกเล่นรวมนะครับ
อืม
แบบนี้อาจจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีของ
อืม ๆ ครับ เป็น Wi-Fi อาครับ
Wi-Fi แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเป็น Wi-Fi ปุ๊บเราก็จะทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยในเทคโนโลยี multi room ได้ดีกว่า
ครับ
ไม่ว่าจะผ่าน AirPlay
อืม
หรือว่าผ่านที่เป็น Google Home
ครับ
นะครับ ก็เราก็จะมีรุ่นที่เป็น หกจุดห้า นิ้วนะครับ Wi-Fi อ่ะสังเกตว่า Wi-Fi แยกง่ายๆนะครับของ Light Audio บางคนงง เอ๊ะสับสนหน้าตาคล้ายๆกัน
<chuckles> ใช่ๆๆแง่งเดียวอ๋อโอเค
ถ้าเป็นลำโพงบลูทูธมันจะเป็นแง่งเดียวแบบนี้อ่ามันจะเป็นแฉกเดียว แต่ถ้า Wi-Fi เมื่อไหร่จะเป็น
อา
สาม แฉกแบบนี้
สาม <chuckles> โอเค
มองไกลๆคล้ายกับพัดลม
<laughs> โอเคครับ
นะครับ นี่ก็คือเป็นรุ่นที่เป็น Wi-Fi เราสามารถซื้อได้นะครับ
อา
ตั้งแต่ตัวเดี่ยวหรือว่าจะเป็นคู่ก็ได้นะครับ
คู่ ครับ
ถ้า Wi-Fi เนี่ยเลือกได้ระหว่างเดี่ยวกับคู่จะเอากี่คู่ก็คูณเข้าไป
กับคู่
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบลูทูธนี่พิเศษหน่อยตรงที่ว่าเขาจะมี
อืม
option แบบที่ให้เราเลือกเป็นแพ็กเกจเลยว่าเราจะเอาตั้งแต่
ครับ
หนึ่ง ตัว หนึ่ง คู่
อา
ใหญ่ขึ้นมาเป็น สอง คู่จะแพ็คมาให้เลยนะ สองคู่พร้อมสาย optic เอาไว้ลิงก์กัน
อ๋อ เหรอครับ ก็ ก็อ๋อ อยู่อยู่
ในในแพ็คเดียวกันเลยอ่าแล้วก็สูงสุดคือ
อยู่ในแพ็กเกจเลยนะครับ
สาม คู่
อ๋อ ครับอืมๆ
ซึ่งมันสามารถจะลิงก์กันด้วยสาย optic เพราะฉะนั้นเราสามารถต่อให้เป็นโซนเดี่ยว
ครับ
แต่ถ้าอยากให้ลำโพง สี่ ตัวหรือ หก ตัวดังพร้อมกันใช้ optic link กันได้หมดเลย
อา ครับอืม
สาย optic แถมมาให้ในกล่องแล้วด้วยเช่นเดียวกัน
อา ครับ
นะครับ นี่คือตัวลำโพงที่เป็นไซส์ หกจุดห้า จะแอบจะเห็นตัวเล็ก
ครับ
สามนิ้วอันนี้มันลำโพงหรือมันดาวไลท์
อาสามนิ้ว <laughs> ใช่ใช่ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สร้างความเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่า
ครับ
Light Audio ก็มองเห็นเรื่องของความจำกัดในเรื่องของเนื้อที่หรือบางทีเนี่ยมันมันไม่สามารถเจาะฝ้าได้ได้รูขนาดใหญ่แต่ก็ยังอยากจะได้เสียงที่ดี
อืม ครับๆ อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่เขาทำการบ้านมาหนักมากในการทำให้ลำโพงดอกไซส์เพียงแค่สามนิ้วเนี่ย
สามนิ้ว
ให้คุณภาพเสียงได้ต้องเรียกว่าเกินตัวไปมากๆนะครับเราฟังครั้งแรกเราก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าโอ้
ครับ อืม
สามนิ้วทีแรกไม่ต้องสารภาพไม่ได้คาดหวัง แต่ว่าพอได้ฟังจริงก็เซอร์ไพรส์ก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาลองเซอร์ไพรส์กับเราด้วยนั่นใครที่มีพื้นที่เล็กๆนะครับแต่ก็ยังอยากจะได้ติดลำโพงเพดาน
ครับ อืม ครับ
เรามาลองดู Lithe สามนิ้วแต่ตัวนี้ต้องเรียนว่าพอมันเล็กมากมันไม่สามารถทำเป็น active ได้ละ
อ่า
มันจะเป็นลำโพงแบบ passive
passive ก็ต้องมีแอมใช่ไหมใช่
นะครับ อ่าใช่ก็ไปสามารถเข้าคู่กับแอมทั่วๆไปได้เลยนะครับก็มีได้หลายตัวครับ
ครับผม เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับ เอาง่ายๆว่าถ้าคุณผู้ชมต้องการใช้งานในลักษณะเนี้ยคุณผู้ชมมาปรึกษาที่ Asavasopon ได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามันอิสระมากนะถ้าถ้าดูอ่ะถ้าดูในเรื่องของการออกแบบอ่ะ
ครับ ครับ
เราสามารถจะใช้ตัวเดียวหรือใช้คู่หรืออะไรต่างๆก็ได้
ครับ
บ้านเรามีกี่ห้องอ่ะเราสามารถติดได้หมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เรามี คือไม่ติดแบบที่เป็น multi-room ก็ได้
ครับ
จะเอาติดเป็นตัวตัวแต่ในแต่ละห้องก็ยังได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คือถ้าเกิดนึกไม่ออกก็คือเอาความต้องการมาคุยกับ specialist ของเราได้เลย
คุยกับ ใช่ครับอืม
เพราะว่าเขาก็จะช่วยออกแบบให้
ครับ
ว่าโอเค ถ้าต้องการแบบนี้รุ่นไหนที่เหมาะใช้จำนวนกี่ตัว
อือฮึ ครับผม
นะครับ แล้วก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันไม่ได้จริงๆ เขาก็อาจจะ เลี่ยงให้ไปใช้เป็นระบบอื่นที่อาจจะไม่จำเป็นต้องฝังฝ้าก็ได้อย่างเช่นตัวอย่างเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น
ครับ อือฮึ
product highlight ของทาง Lithe Audio
ครับ
เราเรียกว่ารุ่น ไอ โอ วันนะครับ
อ่าครับ
ไอ โอ วันโอเคอ่ะขออนุญาตนะครับ
ตัวนี้ครับ
ตัว ไอ โอ วัน เนี่ยนะครับอ่าโลโก้จะเป็นแบบนี้นะครับ ไอ โอ วัน I ก็คือ
อ่า
indoor O ก็คือ outdoor
อ่า
เพราะฉะนั้น ไอ โอ วัน เนี่ยมันจะเป็นลำโพงที่เป็น two in one ก็คือได้ทั้งติดตั้งในบ้าน
ครับ
แล้วก็นอกบ้านได้ด้วย
อืม
นะครับ ไอ พี rate อยู่ที่ ไอ พี หกสิบหก
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะทนน้ำทนฝนทนแดดทนฝุ่นอะไรได้ทุกอย่าง แล้วก็
ครับ
ตัวของเขาเนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งแบบที่เป็น active แล้วก็ passive นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากจะเอาแบบระบบที่ง่าย
อืม ครับ
นะครับ มีแอมในตัวไม่ต้องไปหาแอมอะไรมาต่อแล้วนะครับมีบลูทูธมี
อืม
Wi-Fi พร้อมเสร็จ
ครับ
ทำได้เหมือนกับลำโพงที่เป็น ceiling เลย แต่ว่าอยู่ในรูปของลำโพงที่มีตู้มาเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีจุดที่เป็นประกบขา
อืม ครับ
จุดเด่นของ ไอ โอ วัน อีกเรื่องนึงคือมันสามารถติดตั้งได้ถึง หก รูปแบบ เช่นเราสามารถที่จะติดผนังแบบนี้นะครับนี่ติดผนังแบบนี้ตรงๆ
เออ ครับ ตรงๆครับ
ติดผนังแบบเข้ามุม นะครับแล้วก็ติดผนังแบบเข้ามุมมุมด้านบนแบบ
อ๋อครับ ชนเพดานเนี่ยเหรอครับโอเค
เก้าสิบองศาแล้วให้มันยิงลงมาก็ได้นะครับ
ครับ
หรือจะสามารถมีจุดยึดที่เรียกว่า pendant mount ถ้าเกิดเป็นโต๊ะอาหารอย่างเงี้ยครับมองลงมาคล้ายๆโคมไฟแต่ไม่ใช่
แขวน ฮะฮะ อ่าอ่า
มันคือลำโพง
โอเคเลย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะ วางในสวนอย่างเงี้ยครับมันก็จะมี
ครับ
accessory ที่เรียกว่า ground spike นะครับ ก็จะสามารถปักฝังลงไปในพื้นดิน
อืม
แล้วก็ปรับหงายหน้าขึ้นมาได้
ครับ
ซึ่งบริเวณหน้าห้องมีโชว์อยู่
อ่า ครับ
นะครับ นี่คือรุ่น ไอ โอ วัน ครับผม
ว้าว
อ่า
สารพัดประโยชน์เลย
อะไรอ่ะ ใช่ใช่ มีให้เลือกทั้งสีขาวแล้วก็สีดำ
นะฮะ ครับ อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการรุ่นที่ไม่มีไม่มีแอมในตัว เพราะว่าเขามีแอมอยู่แล้วอยากจะซื้อลำโพง
ครับ อ่า
outdoor แบบที่ไปใช้กับแอมเดิมของเขา
ครับ
สามารถเลือกรุ่นที่เป็น passive ได้ด้วย
อื
นั่นแหละครับนี่คือ
ม
ไอ โอวันนะครับ
ครับ
เสียงดีมากด้วยนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หน้ากากเขาดีไซน์แบบค่อนข้าง ประณีตมากนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นหน้ากากที่ทำยากกว่าปกติค่อนข้างมาก
ครับใช่ครับ อ่า ครับ
นะครับโอเค
นะครับผม คุณผู้ชมครับ นี่คือ <laughs> ต้องบอกว่าเป็น solution solution เรื่องของความบันเทิงนะฮะภายในบ้านเลยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าคุณผู้ชมมางาน BAV HI-END Show สองพันยี่สิบห้า นะครับ มาที่ชั้น สิบเอ็ด นะมาที่ห้องของ Asavasopon นะเดินเข้ามาห้อง หนึ่งหนึ่ง
สองห้า
หนึ่งหนึ่งสองห้า นะครับผมนะฮะมาพูดคุยกับทีมงานของ
ครับ
Asavasopon ได้เลย แล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าเอาความต้องการมานะครับ อยากได้อะไรมาคุยกับทีมงาน เพราะเท่าที่ผมดูเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
ทั้ง
ครับ
ความเป็นศิลปะในเรื่องของการดีไซน์ หรือว่าการใช้งานนะครับในแง่ของการที่เป็นลำโพงเพดานอะเปลี่ยนความคิดสิ้นเชิงจากลำโพงเพดานที่เคยให้แค่เสียงมาเป็นเป็นไฮไฟจริงๆนะครับ
ครับ
มาที่ Asavasopon แล้วก็มาชม Life Audio หรือว่า Rock Audio เลยนะครับผมนะครับผม
ได้เลยครับผม ครับ
เรามีงาน สาม วันนะฮะหก เจ็ด แปด มิถุนายนนี้วันนี้วันแรกนะครับ
ครับ
ยังไงก็เดินทางสะดวกแล้วก็มาพูดคุยกับทีมงานของ Asavasopon วันนี้ขอบคุณคุณโจ้มากครับผม
ขอบคุณมากครับแล้วพบกันครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ